สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SamMoney นะครับ วันนี้ผมแซมเองนะครับ จะมาพูดถึงแนวคิดเรื่องเงินนะครับ2ประเภท ซึ่งนะครับประเภทที่1นะครับที่ผมได้แบ่งเอาไว้นะครับ จะเป็น เงินที่คุณจะต้องใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าโทรศัพท์ ค่าซื้อเสื้อผ้านะครับ ค่าอาหารเข้าของเครื่องใช้นะครับ ที่เราต้องซื้อใช้ทุกเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เช่นนะสบู่อาบน้ำ ยาสีฟันผงซักฟอกนะครับ แม้กระทั่งนะฮะเครื่องสำอางที่เราต้องซื้อนะครับนะ ก็นับเป็นค่าของเครื่องใช้นะครับ ที่เราใช้จ่ายกันอยู่แล้วนะทุกเดือนนะซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้จริงไหมครับ มีแต่ซื้อซื้อซื้อแล้วก็เงินเราก็จ่ายจ่ายจ่ายไปนะครับผม เงินประเภทที่2นะครับ จะเป็นเงินประเภทที่เราเก็บไว้ออมนะครับ หรือเอาไปลงทุนนะครับ ตามธนาคารหุ้นนะครับนะหรือจะเป็นธุรกิจอย่างอื่นก็ได้นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างรายได้นะครับนะ จากเงินประเภทที่1นะครับ ก็คือเงินที่เราต้องใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่พูดถึงเงินที่เราเก็บไว้ออม หรือเอาไปลงทุนตามที่ต่างๆนะครับผม ซึ่งเราจะใช้โมเดลการตลาดแบบนี้นะครับผม เงินที่เราใช้จ่ายอยู่แล้วมีอะไรบ้างก็พวก ของที่เราซื้อใช้ทุกเดือนนะครับ เราซื้อจากที่ไหนนะครับ ก็มีตั้งแต่ห้างสรรพสินค้านะครับ หรือสมัยนี้นะครับก็มีแอปพลิเคชัน เช่น Shopee Lazada ซื้อของออนไลน์ผ่าน Facebook Line นะครับ เราเป็นอะไรนะครับ เราเป็น ลูกค้านะครับคนหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยเดินเข้าไปที่ร้านนะครับ พวกค้าส่งค้าปลีกก็คือพวกแมคโคร เซเว่นอีเลฟเว่น ที่เราสามารถเดินเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ เลือกซื้อสินค้าจากในนั้นได้เลย หรือเราสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันของ 7 Shopee Lazada นะครับ เราก็เดินไปเข้าไปซื้อหรือเราจิ้มผ่านโทรศัพท์นะครับ เพื่อซื้อสินค้านะครับที่เราต้องการ ซึ่งเราเสียเงินอยู่แล้วนะครับ 100% เต็มจริงไหมครับ ผ่านค้าส่งค้าปลีก แต่นะครับเราคิดดูนะครับ สินค้าเนี่ยมันมาจากไหน สินค้าเนี่ยมันก็ต้องมาจากผู้ผลิตจริงไหมครับ ซึ่งเราเนี่ยจะเห็นว่าผู้ผลิตนะครับ เอาสินค้าของเขาเนี่ยมากระจายให้กับค้าส่งค้าปลีกนะครับผม แล้วเราเนี่ยซึ่งเป็นคนสุดท้ายนะครับ ลูกค้านะครับ คนนึงเข้าไปเดินซื้อเข้าไปนะครับ หรือจิ้มผ่านโทรศัพท์มือถือออนไลน์ เราก็ไปซื้อกันนะครับจิ้มเสร็จของนะครับ จากผู้ผลิตเขาก็โอนส่งมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงมือเรานั่นเอง นะ เราคิดดูนะครับ ถ้าเรานะครับ สามารถที่จะซื้อกับผู้ผลิตโดยตรงล่ะ เราข้ามไปเลยพวกค้าส่งค้าปลีกนะครับ เรามาซื้อกับผู้ผลิตโดยตรงนะครับ ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ เงินตรงกลางนะครับที่แบบเราต้องเสียให้กับ ค้าส่งค้าปลีกเนี่ยมันก็จะหายไปจริงไหมครับ แต่เราสามารถนะครับ สร้างรายได้จากเงินที่เราไปซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงได้ทันทีนะครับผม ถ้าใครต้องการนะครับข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการวิธีทำนะครับ สามารถแอดไลน์ของผมนะครับได้ที่ นี่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ถ้าใครที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยหรือถ้าไม่สนใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้แซมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ